ไก่นอนลงดิ
<laughs> ทั้งไต่ทั้ง กระดึบกระดึบนะ
แอบลงดิแอบลง
อ่ะ กระดึบกระดึบ
กินยาทายอยู่ข้างข้างอันยา
ผู้บ่าวมิ่งมาล่อค่ะผู้บ่าวมิ่งมาล่อแล้ว
แอบลงดิ
กลับไปย่างพร้อมกัน
หัวว่าท่านหล่น
ผู้สาวอาบน้ำอยู่ละรอแป๊บหนึ่ง
สาวก็จะแมนลีลา
ผู้สาวลีลาแห้ง
แอบลง หัวบ่หล่นจะเคลียร์เลย ละยาข้างข้างที่โดนยามันตรงไป
โอ้โหโอ้โหหัวสักกระเม่ม
แอบลงเลย เอ๊ะนอนจะได้เยอะ แอบลงดิ นอน
<laughs>
คนจะถูหลังได้ที
แห้งตาสูง ยาลีลายาลีลาน้องมาล่อแล้วยาลีลา โอ้นะเต้ามิ่งกินหญ้ารออยู่ เมื่อ YouTube บังต้นกล้วยแนมบ่เห็นต้นกล้วยบังคนหายเบิด ไปแล้วค่ะไปกับเต้ามิ่งนะเต้ามิ่ง เอ้ยพูดอะแสบแห้งกอไผ่นี่ แสบหลาย ของแก้วตาตัว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ผู้บ่าวเขาประท่าน
ผู้บ่าวไปทางใดวะ มีแต่ผู้บ่าวใหญ่อยู่บ้านนี่ เล่นขี้ดินไงตวนตวนอยู่เจแม่อือ ปวด ผู้บ่าวเข้าไปใส่บ่ฮู้ เป็ดผู้บ่าวไปใส่ เป็ดพี่บัวไปใส่ ไปสกล ว้าว ผู้บ่าวไปเที่ยวสกล โอ้แม่ฟ้าใสมาหาผู้บ่าวอีกแล้วพุ่น แม่ฟ้าใสมาหาผู้บ่าวอีกแล้ว มันหมานเด้อมันหมานเด้อ ลุงอุด ว้าไหนหน่อยนี่ พุ่นเสียงเพิ่นห้องเอ๊ะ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  เพิ่นได้อยู่น้ำผู้บ่าวเพิ่นอ่อนผู้บ่าวเอ๊ะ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 ว่าซั่น ไปเต้ามิ่งออกก่อน มันสิย่างตีคูติ ย่างตีคู ไปทางไหนไปทางพุ่นติ ไปไปทางไหนก็ไป เบ้ยพอพลิกสบายเลยวะ <laughs> ย่างตามพี่ต่อยต่อยเลย พูดอะเสียงแม่ฟ้าใสไหม เนาะ ห้องรอผู้บ่าวอยู่ ผู้บ่าวกับข้าตะกินหญ้าบ่ได้สนใจสาวเลย
สู่ได้ผู้บ่าว
สาวห้องเอาบ่าวอยู่แหม <laughs> เพื่อนหันหลังใส่ผู้บ่าวแล้วบัดนี้เอ้า เอ้า
หันหลังให้
เออ
นี่ไว้นี่จะมันหูจักเล่มจักหนีเป็นน้องมิ่งเนาะ
ปุ่นเอาคนละกอ
หูจักจอบหูจักเล่ม
เซ็ตของเพิ่นบ่มีปงใดดอกเนาะ
บ่ได้แล้ว
อืม ผู้ใดผ่านมากกับตาดึงผู้ใดผ่านมากกับตาดึง <laughs>
โอ้ยไปไปมิ่งไป
ไปต่อแม่
แซ่บแห้งเถอะเนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย มาเด้อแก้วเอ้ยแก้ว
แซ่บเบิดไปย่างย่างกินพร้อม
ไปเที่ยวน้ำพีเด้อแก้วเอ้ย
เนี่ยพญาที่ใส่ต่อ
<laughs> พูดอะพูดอะมิ่งปีปีรอผมนี่พี่ปีรอผมนี่ โชว์มือกวักกวักเลย ไปรอผมแน่รอผมแน่ ไปน้ำกันอ่อนตอนอ่อนตอนบ่เป็นหยังมือนี่บ่มีโตปวนมาเฮ็ดให้พี่ปีปวนดอกมือนี่นโมก็ไม่มาสาวอุ้มก็ไม่ได้มาพี่ปีบ่แต่แลนแต่ดอกมือนี่มิ่งเอ้ย
นะโมตัสสะ
เออพี่บ่ได้ทิมมิ่งดอกมือนี่ ไปน้ำมิ่งแต่แท้ล่ะ
ไปบาย
นะโมตัสสะบ่มาเนาะ <laughs> นะโมตัสสะมานี่เริ่มมิ่งโลดละเบิ่งแล้ว <laughs>
แต่แต่เล่นแต่ยัง
เอ้ยอย่าเนาะแล่นหาน้องผู้เลียว ทิมมิ่งเลยแล้ว
เอาไปลามพุ่นให้จะได้ที่ออกกำลังกาย
ถ้านะโมหน่อยมา
ย่างอันนั้นแต่ว่าก้าวเงา เลยไว้ย่างกับสายได้แต่เก่าทั้งหมดแต่ละเก่า
ไปแล้วตามมิ่งออกก่อนพี่แล้วครับ
นี่ละถุงกลางยางด้วยนะ
นี่ละอันหมูสร้างสร้างไอ้สร้างปลาเขานี่หมูมันใหญ่ต้องทำเนาะ
เอาเรามาเฟียกันอยู่บัดนี้เอาเอา เอา
ของเขาว่าจำเอาจำเอาขา
ขาเหียนเหียนย่างไว้เนาะ
ได้น้ำไป
บ่คือคนขาอันยาวเลยเขาเก่าเทียเดียวเก่าบบบบบบ
ช่วงมันกำลังดีนะ
เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ่ยอมให้ออกก่อนเลยค่ะมิ่งหน่อยแม่ เฮือเฮือ
แต่ว่าคนบ่
<laughs> เออให้น้องออกก่อนเออ ตามตูดน้องไป อย่าแซงกันอย่าแซงกัน
เออ
น่าน
ไป
ป้าน้องขึ้นฟุตบาทเลย
มา
<laughs> ไอ้ไอ้ต้นไม้เพิ่น อุ้ยเนาะ <laughs> มันอาเบียดพี่ไปไหมล่ะ <laughs> ตัดหน้าพี่ไหม <laughs> อาผู้พี่กระถูน้องขั้นขั้นอาบน้ำบ่ได้ถูเด้ พุ่น น้ำหน้าพี่แท้แล่แท้แล่เลย ยกมือเกเรอยู่หน้าเวที มามาครับพี่ปีเดี๋ยวผมพาไปเที่ยววะสัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิ่ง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 ไปยังก็ตัดหน้าไปยังสัน <laughs> สิพาพี่ไปไต่จังยางไปจังสันเอาเอา เอา <laughs> ไอ้เล่นวักลัดหน้าพี่ไว้เนาะ <laughs> ตัดสายตัดขวาอยู่ เออ อืมบ่ให้เขาออกก่อน ลัดพี่ไว้บ่ให้พี่ออกก่อนนะ
ร่างถือโบกเด้อโบกโบกโบกเด้
<laughs> กวักกวักกวักเลย สร้างม่านหน่อยได้นี่สาวปีก็ได้
กินเก่งแล้วก็พุ่งเด้
เออ พุ่งออก
แต่สิกินแซ่บที่นอนกินเขาที่นอนกินเขาแซ่บ
แน่นแล้วคือคนนี่แล้วเนาะเด็กหน่อยกำลังอยู่กำลังกินเนาะ
กินเขาแซ่บนอนหลับตัว คนกำลังเป็นสาวเนาะ
จ้าสวยๆแน่ลูกจ้าแน่ ไอ้ล่ะจ้าก่อนจ้ากัน
ครับก่อนครับ
ไอเสียง
นิ่งครับก่อนนิ่ง
อืม เนี่ย
เออ
น่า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 มันสิหักของคน
หัวหัวมันหักเลยพอ
พ่อเจ้าแห้งแต่เป็นสร้างอยู่ สร้างลือ สร้างลือสร้างลือบ่แม่นสร้างสม <laughs> อืม เออ
ผมเข้าใกล้บ่ได้ขนาดที่ตั้งตายแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวสาวปีนะคะ จุ๊บจุ๊บ